ฉันสงสัยใครตอบได้
งงตรงไหนถามตรงนั้นโลกวันนี้เรื่องมันยากข่าวซับซ้อนคำพูดชวนงงไม่เข้าใจไม่ผิดไม่ต้องกลัวโง่คาใจเรื่องอะไรถามมาเลยผมตอบแบบกระชับเข้าเป้าตรงเป๊ะไม่เกรงใจใช่ครับที่ suthichai live งงตรงไหนถามตรงนั้น
อาจารย์ขาแย่แล้วค่ะบ้านเมืองเราจะเดินไปทางไหนกันเนี่ยอ่านข่าวเห็นท่านเลขาธิการกกตคุณแสวงให้สัมภาษณ์ในทำนองว่าพรรคการเมืองเตรียมเงินได้แต่ห้ามแจกอ้าวแล้วแบบเนี้ยพวกหัวคะแนนก็หวานหมูสิคะขนเงินมากอง กอดรอเวลาแจกได้สบายใจเลยไม่ผิดกฎหมายแน่เหรอคะ
ใจเย็นๆใจเย็น วางทุกอย่างที่ถืออยู่ฟังให้ดีจะอธิบายให้ฟังว่า เรื่องที่คุณแสวงหรือน้าแหวงพูดเนี่ยมันตรงกับกฎหมายหรือเปล่า มันเป็นประเด็นร้อนนะแล้วท่านเลขาแสวงต้องรีบออกมาชี้แจงด่วนเลยใช่ไหมล่ะดูติดตามข่าวหรือเปล่า31 มกรามั้งท่านออกมาบอกเลยว่าไปกันใหญ่ขออภัยณที่นี้ครับนี่
กลับลำเหรอคะหรือว่าเขาพูดผิด
ก็ท่านก็ชี้แจงไงว่าพูดสั้นไป พูดเร็วไป ทำให้คนเข้าใจผิดคลาดเคลื่อน คุณแสวงพยายามอธิบายอย่างนี้บอกว่าพฤติการของคนโกงเนี่ยพวกนี้เนี่ยจะแอบเตรียมเงินเอาไว้ ซึ่งจับยาก ถ้าหลักฐานไม่ปรากฏชัดเจนเนี่ยท่านก็เลยโน่นขู่ไปเลยนะว่าอย่าแจกนะอย่าแจกนะถ้าแจกโดนจับแน่นอนแต่ท่านก็ไม่ได้หมายความว่ากฎหมายอนุญาตให้เตรียมเงินซื้อเสียงได้นะ ท่านยอมรับแบบแมนๆเลยนะว่าสื่อสารไม่ดีเองพูดสั้นไปแต่วันนั้นนี่ ทัวร์ลงเลยนะคนอ่านจะบอกท่าน เลขากกต.พูดอย่างนี้ได้ยังไง
ค่อยยังชั่วโล่งอกไปทีค่ะนึกว่ากฎหมายเรามีช่องโหว่ขนาดนั้นแต่ถามจริงๆค่ะอาจารย์ในทางกฎหมายเป๊ะๆเนี่ยถ้าตำรวจเขาบุกไปเจอเงินใส่ซองเตรียมไว้แต่ยังไม่ยื่นมือใส่ชาวบ้านเนี่ยมันถูกหรือมันผิดยังไงกันแน่คะ
ผิดแน่นอนผิดแน่นอนแล้วก็ผิดทันทีด้วยนะถ้าเรากางมาตรา 73 พรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งนี่ก็มันสสดูเนี่ยจะเห็นเลยว่าเป็นกฎหมายที่เรียกว่าดักทางเอาไว้ ต้องเรียกว่าโหดเลยนะดักทางเอาไว้เต็มๆเลยนะครับ
ยังไงนะคะอาจารย์ช่วยขยายความให้ฟังหน่อยได้ไหมคะขอแบบละเอียดละเอียดเลยนะคะหนูจะได้ไปเถียงคนอื่นถูกค่ะ
อ๋อได้เลยมาตรา 73 นี่นะหัวใจของการปราบการซื้อเสียงเลยนะมันแบ่งออกมาเป็นข้อย่อยๆครอบคลุมทุกมุกของนักเลือกตั้งเริ่มที่เอานี้ก่อนวงเล็บ1มาตรา 73 วงเล็บ1ก่อนเลยนะอันนี้สำคัญที่สุดเลย
ยังไงนะคะ
กฎหมายมันบอกอย่างนี้เลยนะบอกว่าห้ามผู้สมัครหรือผู้ใด จัดทำให้เสนอให้สัญญาว่าจะให้หรือเตรียม เพื่อจะให้นี่ฟังให้ดีนะ ใครก็ตามแต่ผู้ใดจัดทำให้ก็ไม่ได้ ให้ก็ไม่ได้เสนอให้ก็ไม่ได้สัญญาว่าจะให้ก็ไม่ได้หรือจัดเตรียมเพื่อจะให้ก็ไม่ได้นะ ที่ไม่ได้นี่ไม่ใช่เงินอย่างเดียวนะทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดด้วยนะ สงสัยไหมสังเกตไหมคำว่าจัดเตรียมเพื่อจะให้นะตรงนี้คำนี้ใช่ไหมที่มันมีความหมายชัดๆเลยใช่ไหม
งั้นแค่คิดว่าจะให้แค่เริ่มเตรียมอ่ะมันก็โดนแล้วสิคะ
ถูกต้องถูกต้องนี่คือจุดที่คนชอบแกล้งไม่อ่านกันไง ไม่ต้องรอให้แจกนะ ไม่ต้องแจกถึงมือด้วยนะ ไม่ต้องมีรูปถ่ายตอนยื่นซองนะไม่ต้องมีหลักฐานนะแค่คุณนั่งแพ็คเงินใส่ซองแยกชุดบัญชีรายชื่อเตรียมวางแผนเตรียมวางแผนเพื่อจูงใจให้เข้ามาลงคะแนนให้คุณเนี่ย ความผิดก็สำเร็จแล้ว และไม่ใช่ให้คุณท่านอย่างเดียวคนอื่นคุณจ้างเขาทำก็ผิดถ้าจับได้ ต่อให้โดนบุกจับก่อนแจกก็คุกนะครับเพราะว่ากฎหมายถือว่า เจตนาทุจริตมันเกิดขึ้นแล้วล่ะ
โอ้โหแล้วถ้าเขาหัวหมอบอกว่าเขาไม่ได้แจกเงินสดเขาแจกคูปองซื้อของหรือแจกพวกบัตรเติมเงินอย่างเงี้ยค่ะจะรอดไหมคะ
ไม่รอดไม่รอดมาตรา 73 วงเล็บ1นะเขียนดักเอาไว้อย่างนี้ นี่อ่านให้ฟังเลยนะทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้แปลว่าอะไร แปลว่าที่เป็นเงินก็ผิดอยู่แล้ว อะไรที่ไม่ใช่เงินแต่ตีราคาได้ก็ผิดผิดหมด บัตรเติมเงินคูปอง ของกินของใช้ถ้าเจตนาเพื่อจูงใจผิดหมดครับ
แอบดักทุกทางอยู่นะคะ งั้นถ้าหนูเป็นนักการเมืองสายบุญ ไม่แจกชาวบ้านตรงๆ แต่ถ้าไปบริจาคให้วัดหรือให้เงินไปพัฒนาหมู่บ้าน แล้วค่อยไปกระซิบหลวงพ่อช่วยเชียร์หน่อยได้ไหมแบบเนี้ยได้บุญด้วยนะ ได้คะแนนด้วยแบบเนี้ยจะผิดหรือเปล่าคะ
<laughs> กฎหมายเขารู้ทันไงก็ต้องเขียนดักเอาไว้เลยวงเล็บ2ครับมาตรา 73 วงเล็บ2เนี่ย ข้อนี้ห้ามให้ทรัพย์สินอ่านให้ฟังนะ ห้ามให้ทรัพย์สินไม่ว่าจะโดยตรงหรือทางอ้อมแก่ชุมชน สมาคมมูลนิธิวัดสถานศึกษาหรือสถานสงเคราะห์ไม่ได้หมด
แบบนี้ก็ทำบุญบังหน้าไม่ได้เหรอคะ
ถ้าทำบุญปกติด้วยใจบริสุทธิ์ได้ แต่ถ้าทำไปเพื่อหวังผลตอบแทนทางการเมืองแล้วก็ ลำบากหรือถ้าทำในช่วงที่เขาห้ามแจก กฎหมายฟันธงเลยนะครับว่า ไม่ได้เขาเขียนนี้ทางอ้อมเห็นไหมเขาเขียนทางอ้อม ตรงหรือทางอ้อมก็ไม่ได้ อ่ะจะฝากท่านเจ้าอาวาสฝากผ่านประธานมูลนิธิ ถ้าเป้าหมายคือซื้อเสียง ถือว่าผิด73วงเล็บ2ครับอย่าลืมวงเล็บ2
โอ้โหกฎหมายเขียนไว้ครอบคลุมมากแล้วพวกจัดงานเลี้ยงล่ะคะแบบโต๊ะจีนอะไรอย่างนี้ล่ะคะ
นี่วงเล็บ3วงเล็บ3 73วงเล็บ3เขียนไว้อย่างนี้ห้ามโฆษณาหาเสียงด้วยการจัดให้มีมหรสพหรือการรื่นเริง วงเล็บ4อีกวงเล็บ3เสร็จวงเล็บ4วงเล็บ4ห้ามเลี้ยงหรือจัดเลี้ยงผู้ใด พวกงานกินฟรีดูคอนเสิร์ตฟรีเพื่อขอคะแนนผิดกฎหมายเลือกตั้งชัดเจนครับ
แล้วถ้าไม่ได้ใช้เงินเลยล่ะคะถ้าใช้แบบวิธีข่มขู่หรือหลอกลวงชาวบ้านอย่างนี้ล่ะคะ
วงเล็บ5วงเล็บ5ห้ามหลอกลวงบังคับขู่เข็นใช้อิทธิพลคุกคามใส่ร้ายด้วยความเท็จเพื่อจูงใจให้คนเข้าใจผิดในคะแนนนิยมนี่อ่านคำต่อคำให้ฟังเลยนะสรุปง่ายๆนะก็คือ กฎหมายมาตรา 73 ออกแบบมาเพื่อให้การเลือกตั้งบริสุทธิ์ที่สุด ต้องไม่มีการใช้เงินไม่มีการเลี้ยงดูปูเสือไม่มีการข่มขู่ใดๆ
อืมพอจะเข้าใจแล้วค่ะที่กฎหมายต้องเขียน คำว่าจัดเตรียมไว้ก็เพราะว่าถ้ารอให้แจกแล้วค่อยผิดมันจะจับไม่ทันพวกนี้ใช่ไหมคะ
แน่นอนถูกต้องที่สุดกฎหมายเนี่ยต้องการ ตัดวงจรตั้งแต่ต้นทาง ตัดไฟต้นลม เพราะว่าการจับคนซื้อเสียงตอนยื่นเงินใส่มือเนี่ยมันยากใช่ไหมล่ะใครก็จะยื่นให้ดูถ่ายรูปได้ล่ะดังนั้นเตรียมการวางแผนแพ็คของแพ็คซอง ก็ต้องมีความผิดทันทีเพื่อปราบโกงให้อยู่ไง
ชัดเจนเป๊ะเวอร์ค่ะขอบคุณอาจารย์ที่ กางกฎหมายให้ดูทีละข้ออย่างวันนี้นะคะวันหลังใครมาอ้างข้างๆครูหนูจะได้เถียงทันแต่เรื่องแบบนี้ต้นเหตุมันก็มาจากความสับสนในการสื่อสารเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยบทเรียนครั้งนี้มันราคาแพงแต่มันก็ทำให้เราเนี่ยคุยเรื่องกฎหมายลึกๆนี่ไง และนี่แหละเป็นที่มาว่า รายการ ที่ ถามตอบอย่างนี้ ฉันสงสัยใครตอบได้ ถามมาที่นี่เลยครับ suthichai live ครับ
ฉันสงสัยใครตอบได้
งงตรงไหนถามตรงนั้นโลกวันนี้เรื่องมันยากข่าวซับซ้อนคำพูดชวนงงไม่เข้าใจไม่ผิดไม่ต้องกลัวโง่คาใจเรื่องอะไรถามมาเลยผมตอบแบบกระชับเข้าเป้าตรงเป๊ะไม่เกรงใจใช่ครับที่ suthichai live งงตรงไหนถามตรงนั้น